มาเร็กกับคลาสสิกคลาสสิกที่โดนฮีโร่ส่งลงมาแบบเบาๆแบบชิวๆอ่ะฮีโร่แบบไปไปไปข้างล่างนะข้างบนมันเป็นที่ของผมอย่างเอา s Correct. Wow. Yes. That's crazy. I know, right? It's not, uh, it's not like the good old days, Wardy, where this is, you know, day six. Of okay, Sablanika, Rex fan, Rex. Well, nowadays. You backed <laughs> and, and We're like, you know, best of fives on every matchup as well. Pulin, chow. Chili. You have to cast four best of seven TVZs. Ching D. Oh, yeah. Beautiful. Oh, beautiful. Was, was it TVZ mm -hmm. or was it TVZ? <laughs> it was TVZ, right? I think it was TVZ. I, I think so. I remember PVZ being a real problem for one of the DreamHack. Taiwan, Taiwan, Tongmankai. Because it was just like. Taiwan, Taiwan. Oh, I thought it was like the season finals. I remember casting with Maynard. I was like, okay, it's time for like a billion PVZ. Lei. She Lei Lek Yes, that's. อยู่ทีมเดียวกับมารุครับออนไซเกมมิ่งส่วนคัาสิกฮะก็ก็เรียกว่าผู้เล่นอิสระไม่มีทีมนะตอนนี้เร็กก็อายุยีิบเก้าแล้วครับรุ่นเดียวกับฮีโร่เลย But to be fair, trap was like the one Protoss for a little while. You know, Zest was like up and down every day, and then Trap was like awesome, ah, more consistent. But then, yeah, you know, we got some more Protoss hope since then. So, you know, Hero wasn't back back then as well. So yeah. Well, now all Protoss are cool. All is Protoss are cool because, PV... yeah, because PVZ is fun again. Okay, classic. Yeah. And I, I dare say that at certain points, man, it is better than the PVZ. Oh, classic. Yeah. Yeah, classic. Hero. Nah. I mean, PVZ now. สามสิบละตอนนี้คิมดองฮูน่าจะคนนี้แหละคัดสิคเพราะว่าชื่อคัดสิคมีใช้อยู่สองคนเดียวกหนเลยท้าย โอเคเปิดแลมก่อน2022 Starcraft เรา all gonna get these bases so on and so forth but there are a few players who don't like that trend ก็ดูฮะว่าจะคลาสสิกสมชื่อไหมแต่ดูจากอายุก็คลาสสิกจริงน่าจะเล่นมาตั้งแต่สตาร์คราฟติ่งถ้าขึ้นเลขสามแบบนี้ดึงกันมายาว Uh, I didn't even realize game but chard, game, so huh? it Reminded me. <laughs> <laughs> um, yeah. yeah, I mean, uh, Rex, when I, I cast him in another time of the other day, he was very aggressive in this matchup, not afraid to Ling Float, you know, aggro. ตอนนี้ก็เล่งอีโคกันอยู่ครับทั้งสองฝ่ายนะสามแฮตรงน,นี้ก็สามเล็กซัรอมินาล่สี 400. <8. S 2> ่ร้อยแปะไม่แปะหรออ่าแปะแล้วมีมีแก๊ปว่างประมาณสามถึงห้าวิโอพี่ไม่กี่วิเองว่างนี้ไปเรื่อยๆก็เป็นนาทีครับหมายถึงว่าอย่าว่างอันนี้ยห้าวิเดี๋ยวไป AFK อีกอีกที่หนึ่งห้าวิ เดี๋ยวก็ไป FK อีกที่หนึ่งห้าวีสำหรับโปรซีนคือแบบมันจะเป็นแผลใหญ่ทุกอย่างในอนาคตฮะมันจะไม่เห็นับปัจจุบันเออมันจะเห็นตอนที่แบบเกมมันลันไปเรื่อยๆเวลามันเริ่มฉีกไปเรื่อยๆโอเคสองโอเค้นมาตรงนี้ได้มาสามเทดชิลชิลหมดไปลำหนึ่งแล้วได้สี่ด้วยได้กลางทางไว้อุ้ยกับระเบิด I mean, I think he could be effective with it, but he has not chosen to do so this game. So specifically trying to hit that third base while the oracles are being aggressive has not. I see. Rex actually also was a bit delayed in that plus one melee, having to chase around the oracles. I believe our observer just pointed out the gas scouts, or just in general, really the lack of scouting from <laughs> Rex, <laughs> which. ฮีโรกเขเรียกว่าได้ส่งพลังงานบางอย่างมาจากสายบนวที่ต้องเล่นแบบนี้ลองดูปาสเกาไว้ก่อนครับอูแต่ห้าคุนมันแน่นมากมันเข้ายากมากโอเคครับแล้วก็มาเป็นบริงสต็อกเกอร์เหมือนเดิม การด้วยสกอเกอร์นะเคลียร์พวกเซิร์กลิงรันบายเข้ามาได้คุมแมบได้อยู่ครับทางฝั่งคลาสสิกตอนนี้แต่เล็กก็เล่นไปตามโมเมนตัมของเซิร์กอ่ะรันซับไพ่รันอีโก้ขึ้นมาเรื่อยๆส่วนตอนนี้คลาสสิกคือรอเทคมันถึงจะแบบเห็นน้ำเห็นเนื้อหน่อยเล็กเล่นไปเป็นเบลลิงอ่ะลิง ลิงเบลลิงสายถมเงินได้ไวครับประมาณ9นาทีออนไลน์เพราะฉะนั้นคลาสสิกก็มีเวลาให้เล่นสบายๆประมาณสักสามนาทีเขียนลิงนะโอเคก็ดีนะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องบังคับเสียเน็กซัส อุว่าฟอินสตอกเกอร์อมาด้วยโถมไหมแต่โดนโดนฮาลาสอีกแล้วนี่พยายามจะเขา,าเรียกว่าฮาราสคือเหมือนกันครับหาหาเหลี่ยมที่มันหลวมหลวมเข้า แต่ก็ไม่ง่ายในที่สุดต้องบอกว่าเออผมว่าเล่นสตอกเกอร์มันดูยืดหยุนเนี่ยยืดหยุนจัดแล้บิงมาละห้าวิสองวิหนึ่งวิเรียบร้อยบิงแ

I think he's going to have some troubles before Hive is done. I do think that Rex has had a str less streamlined build, right? I, I think that you said it made a lot of lings has not really done a lot with them. So if I would be a lot I feel a lot better for Rex if he was at 85 drones and in the same Yeah, kap koet ma ko le satakaap or ben kon kaoli. That, that said, of course we didn't have enough lings. And well, kon kaoli, kon satakaap. ไม่ได้เกิดมาเพื่อเกาหลีแต่เกาหลีเกิดมาเพื่อสตาคาป. มันลากยาวมันเนี่ยภาคหนึ่งกลายเป็นวัฒนธรรมอปค c ลเจอร์ที่ยืนระยะได้บ็อกทางบล็อกโอ้ยสเตติกวอดสวยงามแล้วยังไงต่อแล้ยังไงต่อเหมือนระเบิดเวลา เอาละอาล่เอาละไปอืมเข้าไม่ได้โอ้โหแล้วมีสเตติกด้านขวาอีกเข้าไม่ได้เลยครับทางฝั่งเร็กแล้วก็เล่นอาทาลิกเลยเหรอโอ้เดี๋ยวนี้รัสอาทาลิกกันมาไวเหมือนกันนะเซิร์ฟ อ้าวเซลลอตไม่ตามครับโอ้ใจดีจังเลยหาเต็มป้าไม่รวมเป็นอาค่อนอ๋อรวมรวมรวมไม่แต่ฮีโร่ฮะที่ไม่รวมตอนนี้ใช้คุ้มก่อน มีมีมีข้างหลังอยู่เออมีอาคอนมาแค่สามลูกเอาละครับขอแฮชูลี่ขอโดนก่อนแล้วก็ขอแฮชูลี่ นอแล้วหลบมาข้างล่างต้องฝังกสิครับพอเปิดแมปอ่าเปิดฐานใหม่พอดีแล้วไฟตอมไฟตอมอืมไม่ทันโอ้เส็มบ้าหายหมดเลยครับเจอเบลลิงอัดอัดก้นไหมเพราะว่านั่นแหละกำลังเดินหนีอยู่อ้าแล้วไฟตอมใส่สล็อตตัวเองสุดยอด อต้องบิงลบอ่าโอเคแล้วก็เลียร์อาร์ทลิกได้แต่เมนเบดโอ้โหเจอดอบเฟิร์กลิงอย่างเอานั่นแหละครับพัสสิกก็ต้องวับอินเซลอดเข้าไปกันแล้วก็เทรดเบรกกันเลยอ่ะยัดเข้าไปโอ้ไฟตอมใส่อารค์คอนอีกใจนายมันได้ไฟตอมใส่สตอกเกอร์เดียว ฝั่งเดียวกันเพื่อนแต่ก็ได้แฮชูรี่ไปนะแลกวร์เกอร์ไปเจ็ดกับสเปยดครับมีแต่เกมสบายข้างล่างไม่ไม่ไม่ต้องบริหารการสมองเยอะโอเคไฟตอมไฟตอมแล้วก็รวมเป็นอาคอนได้ไหมโดนฝั่งตัวเองนะนะไฟตอมมอบหมดสวนเลยครับทางฝั่งเร็กเหมือนเขาไฟตอมโดนตัวเองบ่อยปะหรือว่าผมตามถั่ว Me <might thwarted> still interesting. But, anyways, the fight that he took in the middle of the map before Klausier next on his base was without tightness plating. I do think that a, I think it was an old man, a, a lot of transfuses, otherwise, it would not have. I actually think it's even better hold, right? Rex may be ten supply ahead as opposed to ten supply behind. Uh, either way, though, it was going to be a difficult one, and he does lose a base for it. We'll see how he's okay. But, right, I'll just on five bases. But another big round of Ling drops. ชอบจริงเลยลิงดลงดอบลิงดอิงดอบลิงดองดอบลิงดอิ่องขัลิง,ลงดแบลิลังบาิงดอบลิอบาิงนอบลิดอีดลิล้วดอบลิงดไมลไดอเลยแบล้วดอ้ก็จะมาลิดอบิงอบลงลิงดองอบงตอบลิอลิงดอลิงเอบลิงดองอองดอบงอบลอลิงอบลิงดอบกกลิบลิงดอบลิงอบลิงดอบลิงอบลอ,อบลิงอบลิอบลิงอ <c oughs> อย่างเอาอย่างเหมือนดีนะที่ไม่มีเสียงฟิแต่เป็นเอาไฮเทมป้า <c oughs> มาขึ้นอาคอนรัวๆเลยครับโอ้โหแล้วเอารีซอสไปลงอ่ะแคนนอน <c oughs> อย่างเยอะ เนี่ยแล้วทำลายไพลอนสองอันแคนนอนปิดหมดเลยพอปิดแคนนอนเสร็จเซิร์กิงลันบายแลโโแ้วก็โอ้โหเบลลิงสิบสี่วอร์เกอร์ตรงนี้แผลใหญ่ของคลาสสิกแล้วครับเปิดทางสวยมากฮะแล้วก็ต่อมาซีหลอดเซตไฟให้ให้โรพรฟมันอยู่ในจุดจุดเดียวกันแล้วเบลลิงก็ถมดาเมจเข้าไปแบบเอ e. สวย,สวย เอาละครับลูกชิ้นฮนะลูกชิ้น7ลูกตรงนี้โอ้ไ oh, ล่ถ่ายไล่ถ่าย,าย,ายดูเข้มแข็งจัดๆก็แข็งนะอาคอนนะยิ่งเจอเซิร์ฟแมนอัพเซิร์ฟแข่งแน่นอนครับเพราะว่าไม่มีอะไรมาสลายชิวเขา The ultras apparently are just going to chase those zealots down, which I think classic is fine with because it just gives them more time to be All successful right. here. Ah, right. right. uh, we classic. Like, why Oh, uh, indeed why not uh, classic is going to take down two very important bases of Rex, and Rex is not able to take any more bases because those charge lots are still around. So he couldn't just try and replace you know to the bottom right, and he's not going to be able to replace the ones that he just lost either because classic's army is still. Capable out the m a ร and d o ้อย m o r e d a m a g e and stuff. ครับ178<อ>ใกล้เคียงกันมาอามี่ก็ใกล้เคียงนะ100 1 0อยรับร้อยครับเท่าไรเนี่ย1้อทับ117อ่าแล้วก็เอาเอาริกมาขุดบ้างครับผมเร็กซ์พันธมิตรชาน,นมของเราไตวันไตวัน เสียเน็กซัสไปครับแล้วคลาสสิกก็ติดซับไพบล็อกมาแล้วกลับมาอีกรอบนึงครับลิงกับอัทอิลกของทางฝั่งเล็กขุดมันขุดแรงมากแล้วก็หลบหลบนะหลบก่อนถอยถอยถอยทางฝั่งคลาสสิกก็พยายามจะกดดันครับแต่ตรงนี้ยังไงโดนขุดออกหมดเลยทั้งไพลรอนทั้งฐานแก๊ส

เซิร์พอเจอคอมเนี่ยมองไม่ออกจริงเออมองไม่ออกจริงมันดาเมจไม่พออ่ะโอเคคัสิกเก็บเกมแรกมาครับในซีรีส์แบบเบนออฟทรีคัสติกครับ คอร์บ hey, right. ิดแซฟไฟครับแมปที่สองก็เรียกว่าเลือกคอมมาได้เล็กตอบโต้ไม่ได้เลยนะกำลังนึกว่าเซิร์ฟต้องทำยังไงถ้าเจอคอมแบบเมื่อสักครู่นี้คอมอาร์คอนอิมมอร์ทัลเลอเคอร์อืมต้องเลอเคอร์ เบลลิงไม่ดุ้งเลยเห็นปหมเมื่อกี้เบลลิงแบบยืนนิ่งเฉยน่าต้องเลิฟเธอร์ครับกับสกายทอร์ตต้องต้องเฮ้ยเดี๋ยวเซิร์ฟดิสกายทอร์เลิฟเธอร์เออนี่บอกให้เลิฟเธอร์แล้วก็ไปเทคใหญ่อะบูดหลอดเลยพวกเนี้ยแต่ถ้ามันไปถึงจุดจุดนั้นอะมันก็จะไปเจอสกายทอร์ตเลยไง Six minutes of a little hey, bit. Of man boring, man but I still am surprised yeah. that it just got there from both sides. Rex didn't get overly Well, I mean, he did have a lot of links, but still, I wouldn't say overly aggressive. And then Classic, not really aggressive at all. Completely macro. Yeah, that was that big moment. I feel like Classic was definitely ready to move out. Like you said, he had like plus one and blink going through. And I think in that moment, he's like, about to move out, and the links came down looking for a cancel on the fourth. And Classic was like, oh. อันนี้ยังเป็นออฟไลน์นะครับเป็นรอบอ๋อไม่ใช่เป็นรอบออนไลน์สิมันกงกงละออนไลน์ออนไลน์อยู่พรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะเป็นออฟไลน์แล้วพะยวต้องรอดูเห็นคุณกุุงนกพรุ่งนี้จะเป็นออฟไลน์ละเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราก็จะได้เห็นคนบุคคลเหล่านี้ในกล้องเหรอเซราโอ้โหเซราคุณมีผู้ พรุ่งนี้เลนเนอร์จเจอฮีโร่ครับ <c oughs> น่าดูจัดเลยแล้วก็ไทม์ที่ชนะครีเอเตอร์สองศูนย์มาเจอกันแลมโบที่ชนะฮีโร่มารีนสองศูนย์แล้วก็โชว์ไทม์ครับที่ชนะมารุไปเจอกับน <c oughs> ิปผู้เล่นชาวเมกา <c oughs> มีแมชอัพพีเจอพีด้วยพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่ง <Later> game, หลังจากที่คลาสสิกเจอฮีโร่ส่งลงมาเล่นข้างล่างมาเล่นชั้นล่างนะ way more อันนี้คือต้อนเกมครับต้นเกมสิ่งที่เขาทำกันก็คือแมป,ปคอนโทรลแหละให้ได้อินฟอร์เมชันจะโดนอะไรหรือว่าจะไปป่วนเขาได้ไหมถ้าเขาอ้องมาเขาหลุดมาอย่างเงี้ยเสียเสียวเวอร์เกอร์เสียเซิร์คลิ้งอะไรเงี้ยก็ถือว่ากำไรแต่ก็ยังอย่าเสียเองนะอเดอเดปต้นเกมก็าสำคัญเหมือนกันมันคือตัวตัวไ้คอนโทรแมปอะฮะแล้วก็รอโอราเคลิลสองลเลยเหรอ Base. yeah the third base having the gateway wall to the north it's really... It's it's really yeah i guess this map's a little bit less friendly for I do you feel like this map kind of pushes you toward each other a bit more you know it's classic takes this third base mm -hmm. this kind of pathway down this right side like all on the high ground is actually pretty nice to walk along with stalkers you're fairly safe หาเลี่ยมเข้าอ่าไม่มีโอ้มีควีนมีควีนดักอยู่แต่ดักลึกอะดักตรงแนวแล้วล่ลายเลยก็นั่นแหละแต่จริงคือก็ถูกแล้วนะเพราะว่าโอราเคิลก็โฟกัสที่ยูนิตยูนิตบางๆอยู่แล้วครับลิ่งโดรนอะไรพวกเนี้ยหรือถ้าออราเคิลไม่ได้มาเยอะจริงเพื่อเอาควีนเนี่ยสองลำก็น่าจะเหนื่อยะเจอตีชิยวหมดแลว อ่าแล้วเลี้ยวมาเจอจังหวะน,นี้หนึ่งสองสามโอเคแล้วก็รอดออกมาได้ไปสองนะ<อ>งได้ไปสองอเมื่อกี้มอ็อ,มอบเขาม็อบเร็วมากเขาป๊อปเขาม็อบสปอร์แล้วก็แคนเซลิลม็อบสปอร์แล้วก็ไปม็อบแก๊สทีแบบเร็วฟูบเออเร็วจัดเลย even heroes o r t o ม shy away from that a little bit once he got punished for it as we have classic taking a h kind of typical triangle okay ครับคลาสสิกก็เปิด next ที่สามฮะถ้าฝั่งเล็กรอบนี้สับคอมบ้างครับไปเล่นโรกไม่เล่นเบลลิงแล้วเอาเอาเอาอาร์คอนกับอีมอร์ทัลไม่อยู่ Yeah, yeah, if, if he's uh, just playing Ling's, this absolutely gets very troubling very quickly. Plastic is, I would say, almost somewhat known for playing like this as well, right? Quite aggressive, someone who's not afraid to just say, right, I'm going to get in your face. Just get a lot of units. He out game game again, game really? he's, right. he's adding on more and more gateways, so he's definitely not slowing down with it. Obviously, no gases on that third. Oh, to get, unless Queens aren't going to be coming running over. อ้าวเราไม่แคนเซ l ลอูเล็กหลุดไมโครครับตรงนี้ถ้าไม่แคนเซิลคืออะไรคือเขาเสียรีซอสในการสร้างอ่ะว่าสมมอา350อ่ะหายหมดเลยนะแทนที่จะไดกลับมานิดนึงสักแบบ70-80อนย่างเงี้ยน่าจะหลุดไมโครอ่ะนั่น เสียวาร์ปิซึมเอาแล้วครับสิกเริ่มเริ่มมีกลิ่นเหมือนกันทางฝั่งเด็กก็มีแต่แคนเซิลก็มีอ่าคลาสสิกคลาสสิกฮะแคนเซิลก็มาแคนเซิลมาจากไหนวะเอาเคียเตอร์มารวมกับคลาสสิกกลายเป็นแคนเซิล now on the way, he's like, this is always a macro game you never in trouble yeah it's actually <laughs> yeah. kind of crazy how different that made this rex oh he still made the fatal mistake of not cancelling a base with 300 minerals down the drain plus the drone but now he is up to 82 drones you know like and he's getting double hatchery okay, to make for 4, and <laughs> classic doesn't uh, have really I don't, I don't know i feel like now i like a <laughs> <Rex. We> <laughs> วันนี้โอ้ลบมาทางซ้ายครับผมทางฝั่งเล็กฮะการิการของแมนที่แต่ก็โดนไล่ไว้ไม่ยอม <laughs> ต้องมาไล่ถ้าไม่ไล่ก็น่าจะขึ้นเน็กซัสไม่ได้ครับคูนี้ส่วนทางฝั่งโอราเคิลก็เจอทูเมอร์เจออะไรก็ไล่ฉีดไปเรื่อยๆตามเอเนอร์จีทางฝั่งเล็กปายเสร็จแล้วเล่นหมูท่ามาคุมแมปคืน ต้องดูว่าเล่นอะไรครับตอนนี้เทคแอร์ยูนิตเสร็จแล้วด้านล่างเป็นลิงโลกลาเหรอตอนแรกเห็นสร้างเทคโลกมาหนิไปเบลิงซะละอ่าแล้วก็มูท่ามาคุมแมปก็ผมเร็ก ห er มูม่มทาสู้คอมอิมมอร์ทัลอาร์คอนได้หรือเปล่าอาร์คอนตีอากาศได้ฮะระถึกถ้าเทียบเทียบความแรงในการตีอาร์คอนตีแรงกับหมูท่าพอสมควรเลยอ๋อแล้วถ้าเวลาพีเจอซีอะครับ ไอ้เมือกไอ้ครีปของเซิร์เนี่ยมันจะทำให้เผ่าอื่นอ่ะสร้างเขาเรียกว่าขึ้นฐานไม่ได้เลยต่อให้วาปฐานมาเหมือนพีก็ขึ้นไม่ได้เหมืนนอนกันเพราะฉะนั้นการคอนโทรลแบบของเซิร์ก็คือครีปน,นั่นเองครีปเลนนะเาเรียกเล่นครีปแล้วมูถ้าเจอลโล่งๆอะเจอที่เข้าลโลง่งๆ เยอมากไม่มีอะไรกันไม่มีรีโคไม่มีอะไรเลยดูดูคว nah. ามเร็วในการยิงครับแล้วก็ความเร็วในการขึ้นที่อ่ะสิบสองยูนิตอ่ะแป๊บเดียว what โดนเบลลิงหรือโดนไฟสตอมเนี่ยงงไปหมดเลยเออช็อตเมื่อกี้คือแบบหันไปงงจะตายเพราะเบลลิงดีหรือจะตายเพราะไฟสตอมดีเลือกเอาครับเราพรบ เกิดอะไรขึ้นครับนี่เอาละโถมและโถมละโอเควอร์เกอร์ดอมาเหลือห้เท่านั้นครับคลาสสิกฮะแต่อาร์มี่ยังมีให้เล่นอยู่นะงงแ แต่เป็นโอกาสอันดีของเร็กแล้วครับตอนนี้ฮะในการหาจังหวะเข้าทำแข็งได้แข็งได้อยู่แล้วฝั่งซ้ายโอ้ยสตอมเปลี่ยนเกมโอ้ไฟสตอมเปลี่ยนเกมโอ้เล่นไฟตอมเป็นเดสบอลเลยอะเมื่อกี้อัดรัวๆครับ wait no and his catcher he killed well classic might just win with this now <laughs> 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 i mean that was just the best fight for classic he was very aware of what was going on he wasn't caught like in the moment or anything right and i think that's the issue like if there's a run by somewhere then you engage in it's so difficult for the pros to prioritize but in this case he's just like oh i see your attack and you're definitely coming from two angles ยังช็อกยังช็อกจังหวะไฟสตอมุกูและกลายเป็นโอกาสให้ทางฝั่งคราสสี่ครับกดดันเข้ามาเลยแต่โกมินาโรลตรงนี้ แล้วก็โดนฮาราสอีกแล้วเจอเซอร์กิงลันบาเซลอดไปไล่เคลีย र. เรามาโฟกัสกันที่คอมนี้ก่อนครับผมเราอาค่อนครับไล่บทขยี้ฮะเราเดอะสวอมได้ไปนหนึ่งแฮชชูรี่แล้วมาต่อไล่ไถมาต่อไฟตอ,มย,ฟตอมยัดไปไฟตอมยัดว <Okay. S 1> ีโอเคเผือสองศูนนะ <c oughs> โอ้โหแล้วไฮดริกก็เข้าไม่ได้ครับอิมอเท่าแข็งมาก, <c oughs> มากๆแล้วไฟตอม ไฟตอมอือหนี่คือการขยี้อยู่ฝั่งเดียวแล้วเพราะว่าทางฝั่งคลาสสิกกบเคลียร์เคลียร์ในส่วนของเบิร์กลิงที่ลันบายไปฮาราได้เรียบร้อยแล้วนะแล้วดูไฮดรอลิกไม่รู้จะเข้าไปยังไงเข้าไปก็เจอไฟตอมไฟตอมเออจีจีเวลี่ฟังกี้เกมก็มา ผัดกันโยนเป็นเกมแห่งการผัดกันโยนโอเคนะปิดไปสองต่อศูนย์ครับผมก็ไปรอเจอผู้ชนะระหว่างแอสเซียวกับรรยอมีรรยองรายองกับบบยอบายอง